สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับวิเคราะห์ฟุตบอล ประจำวันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลเมื่อวานพลาดไปหนึ่งคู่ วันนี้มีเตะกันหลายลีกหลายคู่ ผมจะมาคัดเน้นๆให้ สาม ตัวเหมือนเดิมครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรก พรีเมียร์ลีกอังกฤษ วูฟแฮมตัน เปิดบ้านเจอลิเวอร์พูล ลงเตะเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา เจ้าถิ่น วูฟแฮมตัน ตกรอบทั้งเกมลีกคัพและ เอฟ เอ คัพ ผลงานเริ่มตกลง นักเตะกำลังใจไม่ดี สองเกมหลัง แพ้ทั้งเหย้าและเยือน แบบยิงประตูไม่ได้เลย เกมนี้งานหิน มีโอกาสแพ้ต่อเนื่องเป็นเกมที่สาม แต่ถ้าเทียบกันดู มองว่าลิเวอร์พูลเองพวกเขาก็พอจะยังดูมีทรงกว่า ทางด้านทีมเจ้าบ้านที่เป็นทีมในโซนท้ายตารางอยู่พอสมควร บวกกับในเรื่องของชื่อชั้น และศักยภาพทีมโดยภาพรวมนั้น มองว่าลิเวอร์พูลเองพวกเขาก็ยังค่อนข้างดูเหนือกว่า และดูคาดหวังได้มากกว่าด้วย ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนลิเวอร์พูลจะบุกมา และน่าจะลุ้นเก็บสามแต้มกลับบ้านได้ในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่า เกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลเหมาะสมกว่า ไปต่อกันในคู่ที่สองครับ บุนเดสลีกาเยอรมัน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเจอกับไฟบวก เจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งอยู่เหมือนกัน เพราะเกมในลีกแปดเกมหลังสุด พวกเขาก็เก็บชัยมาได้ถึงหกเกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือน ไฟบวก ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดูไม่ขี้เหร่อยู่เหมือนกัน เพราะเกมในลีกแปดเกมหลังสุด เป็นการชนะห้าเสมอหนึ่ง และแพ้สองเกมด้วยกัน และเกมนี้ ไฟบวก เองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมในกลุ่มหัวตารางของลีกด้วยกัน และแม้ว่าในเรื่องของชื่อชั้น และศักยภาพทีมภาพรวมนั้น ไฟบวก พวกเขาอาจจะดูเป็นรองก็ตามที แต่ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมกับเกมในลีกช่วงหลังกันดู มองว่าไฟบวก เองพวกเขาก็ทำผลงานได้ดูไม่เป็นรองอยู่เหมือนกัน บวกกับในเรื่องของสภาพความพร้อมของทีมภาพรวมในเกมนี้ ไฟบวก เองพวกเขาก็บุกมาด้วยสภาพทีมที่ค่อนข้างดูดี และดูพร้อมรบกว่าด้วย ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือน ไฟบวกจะบุกมา และน่าจะลุ้นมีแต้มกลับบ้านได้ในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่า เกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์ ไฟบวก เหมาะสมกว่า และคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ กันโชเซเรียอาอิตาลี เอ เอส โรม่าเปิดบ้านเจอกับเอมโปลี เจ้าบ้าน เอ เอส โรม่า ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังค่อนข้างดูทรงๆอยู่ เพราะเกมในลีกสิบเกมหลังสุด เป็นการชนะสี่เสมอสาม และแพ้สามเกมด้วยกัน ขอนะคะที่ทีมเยือนเอมโปลี ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ถือว่า ทำผลงานได้ค่อนข้างดีพอตัวอยู่เหมือนกัน เพราะเกมในลีก หก เกมหลังสุด ไม่แพ้ใครมาเลย เป็นการชนะและเสมอ มาอย่างละ สาม เกมด้วยกัน และเกมนี้ เอมโปลีเองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่แม้ว่าในเรื่องของชื่อชั้น และศักยภาพทีมภาพรวมอาจจะดูแกร่งกว่าพวกเขาก็ตามที แต่ถ้าเทียบกันดูจากในเรื่องของฟอร์มภาพรวมกับเกมในลีกช่วงหลังกันดูมองว่าทางด้านทีมเยือนอย่างเอมโปลีที่ไร้พ่ายในลีกมาแล้วถึง หก เกมติดต่อกันนั้น พวกเขาดูจะอยู่ในช่วงโมเมนตัมที่ดีกว่า ทางด้านทีมเจ้าบ้านที่ฟอร์มภาพรวมก็ยังค่อนข้างดูทรงๆอยู่พอสมควร ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนเอมโปลีจะบุกมาและน่าจะลุ้นมีแต้มกลับบ้านได้ในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่า เกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์เอมโปลีเหมาะสมกว่า ก็มาสรุปกันอีกทีนะครับ คู่แรกผมให้ไปที่ลิเวอร์พูล คู่ที่สองไฟบวก และคู่ที่สามเอมโปลี ใครชอบตามนี้ก็จัดได้เลยนะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี แตกอิ่มอิ่มจุกจุกกันนะครับ ก่อนจากกันไป ใครสนใจเดิมพันกับผมก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ